หรือว่าทำธุระในกรุงเทพมหานคร ก็ต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรติดขัดอย่างหนัก ระหว่างทางที่เจอกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณดิษฐลดาวิชัยดิษฐครับ
รถกระบะคันนี้บรรทุกไอศกรีมมะพร้าวไว้ที่ท้ายรถ ซึ่งเจ้าของที่ขับรถมาตกอยู่ในสภาวะร้อนใจสุดๆ ลุ้นกันทุกวินาทีเมื่อต้องเผชิญกับปัญหารถติดอยู่บนถนนจักรพรรดิพงษ์ระหว่างต้องฝ่าวิกฤตจราจรไปส่งของให้กับลูกค้าในช่วงเวลาที่กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนพอดี จึงเป็นกังวลว่าไอศกรีมจะละลายจนไม่สามารถรับประทานได้เมื่อถึงมือลูกค้า
เดือดร้อนครับลูกค้าโทรมาด่าใหญ่เลยครับแล้วก็ไอติม
อ๋อเป็นไอติม
ครับแล้วไอติมเวลานี้แดดร้อนด้วยพี่ แล้วมันใกล้ละลายแล้วอ่ะ
ปกติพ่อค้าคนนี้จะนำไอศกรีมมาส่งลูกค้าโดยใช้เส้นทางนี้เป็นประจำทุกๆ ครั้ง จะใช้เวลาไปกลับประมาณ 3 ชั่วโมง แต่วันนี้ผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมง ยังเดินทางไม่ถึงที่หมาย ทำได้เพียงอดทนรอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนตัวไป และตำรวจเร่งระบายรถสายนี้ให้เร็วที่สุด เช่นเดียวกับสามีภรรยาคู่นี้ เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมเข้ามาทำธุระในกรุงเทพมหานคร ก็เจอผลกระทบรถติดไม่ต่างจากพ่อค้าขายไอศกรีมทั้งที่เห็นปลายทางอยู่ข้างหน้า ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่รถติดนี้เพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตร หลังจากจอดนิ่งอยู่บนถนนจักรพรรดิพงษ์มาร่วม 2 ชั่วโมงแล้ว
ตอนแรกไม่นึกว่าจะโดนตรงนี้หรอกครับ
อ๋อ ไม่คิดว่าจะโดน ก็คือใกล้ถึงจุดหมายหรือยัง
3 กิโลประมาณ
ถนนจักรพรรดิพงษ์เป็นถนนที่ต้องตัดถนนหลานหลวง เป็นเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมใช้เคลื่อนผ่านไปไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร มีปริมาณรถสะสมยาวกว่าทุกวัน ติดไกลไปถึงถนนราชดำเนินนอก จนท้ายแถวอยู่ที่ถนนพระราม 8 รวมไปถึงถนนใกล้เคียงทั้งถนนกรุงเกษม ถนนศรีอยุธยา ถนนราชวิถี และถนนปฏิพัฒน์ก็ได้รับผลกระทบต่อเนื่องส่วนถนนเทิดดำริ ซึ่งเป็นคู่ขนานเวทีการชุมนุมที่สถานีรถไฟสามเสน วันนี้เปิดให้สัญจรได้เพียงแค่ 2 เลนในบางช่วง เนื่องจากมีรถบัสเข้ามาบริเวณนี้ จนทำให้กินพื้นผิวจราจร และกระทบไปถึงถนนพระราม 6 ติดขัดสะสมนานเป็นชั่วโมง เนื่องจากมีปริมาณรถสะสมจำนวนมากท้ายแถวอยู่ถึงแยกอุรุพงษ์ หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเดินขบวนดาวกระจายนะคะ ถนนพระราม 6 ค่ะ ก็มีการจราจรที่สะสมแบบนี้ค่ะสำหรับรถคันไหนที่มีเชื้อเพลิงไม่พอนะคะ จะต้องดับเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็ลงกระจกเพื่อที่จะรอเวลาให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินผ่านไปให้หมดก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นการจราจรจะกลับมาเป็นปกตินั่นเองค่ะ นอกจากนี้กองบังคับการตำรวจจราจรยังรายงานด้วยว่าถนนหลายเส้นในกรุงเทพมหานครในเช้าวันจันทร์นี้อย่างถนนพระราม 4 และถนนสีลมการจราจรติดขัดอย่างหนักเนื่องจากมีการปิดถนนตั้งแต่แยกศาลาแดงจนถึงแยกนราธิวาสทั้งขาเข้าและขาออกเพราะเป็นพื้นที่ชุมนุมอีกแห่งหนึ่งและในคืนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ย้ายจุดชุมนุมจากสถานีรถไฟสามเสนมาประจำที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจนต้องปิดผิวจราจรรอบวงเวียนผู้เดินทางมาจากถนนหลานหลวงหรือถนนราชดำเนินนอกเมื่อข้ามสะพานผ่านฟ้าเข้ามาแล้วตำรวจจราจรจะบังคับให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมหาชัยนอกจากนี้รถที่ลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเมื่อเข้ามายังถนนราชดำเนินกลางแล้วต้องเลี้ยวซ้ายผ่านด้านหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาออกไปทางสะพานวันชาติเท่านั้นส่วนรถที่มาจากถนนดินสอเมื่อมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วต้องเลี้ยวซ้ายไม่สามารถขับผ่านเข้าไปในวงเวียนได้เช่นกันกองบังคับการตำรวจจราจรจึงขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนศึกษาเส้นทางและหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวเพื่อความสะดวกในการเดินทางในช่วงนี้ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus